ไปพุละเต้นนาห้านพุละค่ะ
โอ้ย
เพราะตอนไปเต้นนาห้านใส่สุดย่างเทพุละรองเท้าผ้าใบพุละแต่กลับมาก็คือเป็นสูตรเลี้ยงควายนี่แหละค่ะ
สุดยอด ครับ โอ้ สวัสดีครับผมนะครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเบิ่งการเลี้ยงควายแบบโคตรสำบายสำบายนะครับ มื้อนี้เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นแบบว่าเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงแบบใดเดี๋ยวผมสิพาไปสัมภาษณ์อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นเลี้ยงว่าสำบายแบบใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวตามผมมาครับ ตามผมมาอ่านี่ครับ พี่น้องควายประมาณเป็นเกือบร้อยตัวนะครับ เพิ่นเลี้ยงแบบสำบายแบบใดเดี๋ยวผมสิพาไปสัมภาษณ์อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่นเลี้ยงนะครับเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบใดอันที่ว่าสำบายเนี่ยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมเอาผมขอถามได้ว่าเลี้ยงเลี้ยงควายเลี้ยงแบบสำบายนี่ตอนเช้าเฮาเฮ็ดจังไดครับเนี่ยเลี้ยง
ปล่อยออกมาเลยแล้ว ปล่อยเอ้ย
ปล่อย เออเอา
จออะไร
สมมติว่าเฮาออกจากบ้านเนาะคุณแม่
ใช่ค่ะ
เอาบ้านแล้วบัดที่นี่เฮามาปล่อยไว้เดินนี่เลยแม่นบ่ครับปล่อยไว้เดินนี่บัดที่นี่
ไปเอง
บัดที่นี่ควายเฮาทั้งเบิดนี่ปล่อยไปน้ำทงเลย
ไปเป็นหมู่เป็นฝูงเขานี่ล่ะเขาไป้น้ำกันจนพุละหอดอ่างไปคอ
โอ หอดอ้างหอยคอนะครับเนาะอยู่นี่คือบ้านโนนเหลี่ยมตำบลสำโรงแม่นบ่ครับตำบลสำโรงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเลี้ยงควายแบบปล่อยเลี้ยงครับผม
เลี้ยงอิสระ
เลี้ยงแบบอิสระแบบบ่ต้องดูแลครับแสนรู้ขนาดไหนควายอยู่แถวนี้คุณแม่การันตีได้เลย
ไปกลับเอง
ไปกลับเองครับเอามาปล่อยถิ่มไว้ทงนี่ปุ๊บมันไปหากินเองเลยครับพูน
ได้เวลาก็กลับ
ได้เวลากับมารับรับอยู่นี่เนาะครับเนาะได้เวลากับมารับอยู่หม่องปล่อยนี่ครับเบื้องที่พี่น้อง
ผู้เพิ่นไม่เห็นเพิ่นก็ตั้งฉายากล้วยรีโมทพุ่นล่ะค่ะ
ควายรีโมทโอ
แต่ว่าคัน้มือใดรีโมทห่างก็ได้รำหาอยู่ค่ะ
โอ้ คันคันเมื่อใดรู้สึกว่าเอ๊ะมื้อนี้คือมาซาแท้ก็ต้องได้นำหากันแล้วนะครับ
ยิ่งยิ่งตัวตัว
นี่ละท่านไม่ซ่ากับซ่าน้ำน้อยๆนี่
ตัวผู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบัก ตัวเถิกจังเสียมันจะไปน้ำตัวแม่
นอนบ่ลุกเนี่ยน้อยๆนี่
อ๋อน้ำตัวน้อยๆเขา
ต้องน้ำไปเอาพุ่นละบ้านขัวพุ่นละตัวน้อยๆเขาบ่
นอนมันสินอนน้ำเอาน้ำหยัง
อ๋อครับ
ตื่นจ้ะ
บ่ตื่น
นอนแดด
โอ้เพื่อ
มาซ่า
ค่ะแม่แม่
คือเขาฮ้อนคักก็เลยนอนตมโดนจักหน่อย
แม่ที่ถ่ายอยู่ ก็สิว่าท่านหมูท่านฝูงเขา
โอ้ครับผมป๊าดผมเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ
นี่แหละเขา รีโมทดีล่ะกดปุ๊บมาก
<laughs> ควายรีโมทครับ
จ้า
ฉายาควายรีโมทครับเอาออกจากบ้านมาปุ๊บเอามาปล่อยไว้ทงนี่เสร็จปุ๊บเพิ่นปล่อยไปเลยครับเขาก็สิไปหากินหญ้าตามท้องทุ่งนี่แหละไปเรื่อยๆจนฮอดอ่างห้วยคอทั้งนั้นส่วนผู้เจ้าของเนี่ยก็สิกลับไปบ้านกลับไปบ้าน
งานเขาพุ่น
ได้เวลาประมาณจักโมงครับสี่โมงเตี๋ย
สามโมงค่ะ
บ่ายสาม
บ่ายสามถึงสี่โมงก็สิมารับเอาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย
เวลาเขาอวยขึ้นมา
ฮ่า
อวยกลับ
อ๋อเวลาเขาอวยกลับเขาก็สิมารับเขาหม่องนี้คือเก่าคิดเอาที่พี่น้องสำบายครับบ่ครับเลี้ยงควายนี่
คล้ายๆวิถีชีวิตของพ่อแม่เขาตะเกาน่ะค่ะ
โอ้ครับผม
พ่อแม่พาเลี้ยง แบบนี้แหละตะเกาค่ะเลี้ยงที่ว่าท่านได้เปลี่ยนแปลงคือทางอื่นทางอื่นเพิ่นสิเป็นหัวไผหัวมัน
อ๋อแต่ทางอื่นเพิ่นสีอ้อมไว้เนาะ
ใช่ค่ะจะน้าไผน้ามันไหมค่ะ
เอออ้อมไว้นะไผนะมัน แต่ว่าอยู่นี่ มาตรฐาน
ใช่ค่ะ
สุดยอดอีหลี สุดยอดแล้วครับ เทคนิคการเลี้ยง สุดยอด Amazing ครับเบิ่งควายเป็นร้อยๆตัวพุ่นเด้พี่น้องบ่แม่นน้อยๆตัวเด้บ่แม่นสี่ห้าตัวเด้ครับ ยินข่าวมาเมื่อวานนี่เพิ่นขายไปอยู่สิบกว่าตัวครับพี่น้องควายก็ราคาถูกถูก อยากให้ซอยผู้หลักผู้ใหญ่ผลักดันเด้อครับเด้อเรื่องเนี่ย ซอยอ่าแชร์ออกไปครับคลิปแบบซอยแค่แค่ออกไปเพราะนี่ช่วงนี้เกษตรกรบ่ว่าสิเป็นงัวหรือควายถูกเบิด นะครับ ควายรีโมทครับฉายาอยู่ที่ตรงบ้านโนนเหลี่ยมเฮาครับผม
คุณน่ะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่จักเจ้าครับนี่ทั้งเบิดนี่จักเจ้า
เวลาไปแล้ว แปดเก้าพุ่นละค่ะ
ประมาณ แปดเจ้าโอ้เลี้ยงประมาณแปดเจ้าเนี่ยครับ ก็สิเข้าบ้านไปจังซั่นแหละครับกำลังกำลังสิเข้าบ้านไปแล้ว
กล้วย
เออได้เวลาเข้าคอก ควายแสนลูกครับเปรียบเทียบแล้ว <laughs> เอาออกมาปล่อยไว้ทงไปหากินเองถึงเวลาประมาณบ่ายสามสี่โมงแลงมารับเอาอยู่ตรงนี้เลยหม่องปล่อยเลยครับ เข้าบ้านเฮาสุดยอดอีหลีครับโอ้ ผมก็นึกว่ามันยางน้ำทุกมือบ่แม่นตัวเนี่ย
ย่างแล้วค่ะไปเฮ็ดเวียกจนว่าไรรับจ้างก็ได้
โอ
เมื่อใดมีการมีงานเจ้าของนี่ก็พากันไปพุละเต้นนาห้านพุละค่ะ
้ โอ้ ย
เพราะตอนไปเต้นนาห้านใส่สุดย่างเทพุละรองเท้าผ้าใบพุละแต่กลับมาก็คือเป็นสูตรเลี้ยงควายนี่แหละค่ะ
สุดยอด ครับ โอ้
แปลงร่างเลยล่ะค่ะ
สุดยอดสุดยอดครับผม เอ้
ได้เวลากับเขา
ย
อันมือใดผู้ใดหนักๆเนี่ยมาบ่ได้ก็เบิ่งให้กันแล้ว
<laughs> อ๋อ ดีเนาะครับเนาะเลี้ยงแบบนี้ก็ดีเลี้ยงแบบนี้ดีครับเขากำลังเข้าบ้านครับคุณครับเขากำลัง
ทยอยเขาไปกุ้มไผกุ้มมันบัดนี้
อืม
บ้านไผบ้านมันเขาก็แวะไปขอกไผขอกมันคือกัน
โอ้เขา
เขาแต่ฮอดคอกแล้วเขาก็แวะของเขาเองแหละ
เขารู้จักคอกเขาแล้วรู้จักหมองไปยุทธรรมะหมองกินเขาแล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
นอกจากฤดูกาลที่เฮ็ดเฮ็ดหน้าเขาเอาไว้ยังไงครับ
เขาเอาปลูกไว้สวน
เขาไว้ ไว้บ้านเขา
ที่ไผมันค่ะ ไผที่มันเกี่ยว
โอ
เฮ็ด้หัวสวนไผมันแล้วก็เกี่ยวหญ้าปลูกให้กินค่ะ
อ๋อครับแต่ว่าตอนช่วงหน้าแรกนี่เขาสบายก็คือว่าเอาเขามาปล่อยไว้เขาก็หูจักควบเนาะครับไปหากินเองเลี้ยงเจ้าของเอง โอ้ ควายอีหยังคือหูจักควบผักเนี่ยแถบพี่น้องเอ้ยไปหากินเองเงี้ยมาแรงกลับมาบ้าน เป็นร้อยๆตัวพี่น้อง พวกแหละครับทยอยกลับบ้านแล้วนะครับ
ก็อยากเข้ากล้องเนาะหมูแดง
โอ้สุดยอดเลยมีหอดหมูเด้ง
หมูแดงก็อยากเข้ากล้องหมูหัน
<laughs> โอ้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 นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องในเด้อครับเด้ออันนี้ ฝากติดตามทางช่องในเด้อครับสำหรับควายแสนลูนะครับของบ้านโน้นเหลี่ยมนะครับมันนี้จับกุ้มกระเลี้ยงประมาณแปดเก้าเจ้าครับผม ควายเป็นร้อยๆตัวหาอยู่หากินเองเจ้าของสำบายครับเอามาปล่อยถิ่มไว้ กับกับเจ้าของไปหาเที่ยวใส่ก็ได้ไป หน้าฮ้านหมอลำก็ได้ว่าเถอะ เออควายก็สิไปหากินเองมันก็บ่ไปกินของชาวบ้านเขาเนาะครับ โอ้นะครับเฮ็ดแบบนี้มาจักปีแล้วครับเนี่ย
มาแต่โอ้หลายปีแล้วเด้อเนาะ
สมัยพ่อแม่พุ่นแล้ว
โอ้ยเลี้ยงมาแต่สมัยพ่อแม่ครับ แบบนี้
พันว่าเริ่มมีควายมีหยังกับตัวลูกตัวเต้ามา
อืมเฮาก็เลี้ยงควายมาตลอดเนาะครับเนาะโอ้ยสุดยอดแล้วครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่แม่นน้อยๆโตไปไปกินนำกันไปหากินเป็นฝูงแล้วก็กลับมาเป็นฝูงเลี้ยงง่ายครับครับ เอานะครับพ่อพ่อแต่ตอนช่วงที่เพิ่นสิมารับงัวรับควายเพิ่นก็สิเอาอันแนวมากินเอาหยังก็คุณแม่ว่าจั่งใดก็
เอามีตำบักฮุงมาต
เอาบักฮุงมาตำ
เอ
ำขนมเส้น
อ
ผู้ใดมีหยังก็เอา
โอ
มีหยังก็มาส่
มาสู่กันกิน
้
งกัน
ขนมเส้นนี้หยังก็
เอ่อเฉพาะช่วงช่วงแลงที่เฮาสิมาเออเฮามาล่อเฮามาล่อเขาเด้อเนาะเฮามาล่อควายนี่นะครับ
มาล่อกล้วยขึ้นมากล้วยขึ้นมา
อืมก็มาเฮ็ดแนวกินตำกินเป็นกลุ่มอะติโอ้ยเป็น
ค่ะมันไม่เถียงนะอยู่หันโฮมกันอยู่หัน
โอ้ครับผมนะครับควายนี่บ่แม่นเฉพาะฝูงนี่เด้อครับ มีหลายฝูงอยู่เฉพาะบ้านนี่นะครับเพิ่นมีอีกฝั่งหนึ่งก็มีเพิ่นก็เฮ็ดคล้ายๆกันครับ เพิ่นเฮ็ดแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วครับ ใช้วิธีตอนตอนหน้าฝนตอนตอนที่อ่านาเขาเนาะครับนาเขานาก้านี่ก็ปลูกไว้สวนเจ้าของผูกผูกไว้สวนเจ้าของ แต่พอแต่เกี่ยวเขาเกี่ยวหยังออกเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิมาปล่อยแบบนี้ครับเพิ่นเฮ็ดมาแต่โดนแล้วเก่าแก่นะครับกะมื้อนี้นะก็ขอสวัสดีครับผมพ้อกันใหม่ครับผมกับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ